ฉันสวมหน้ากากไว้เพราะไม่อยากให้คนอื่นจำได้ ฉันคือ Kuki Shinobu รองหัวหน้าแก๊งอาราทากิ หน้าที่หลักของฉันคือการหารายได้ดูแลสมาชิกแก๊งให้มั่นคงเอ่อรวมถึงการประกันสมาชิกแก๊งจากกองปราบปรามด้วย การอยู่ในแก๊งก็หมายความว่ามีเวลาว่างมากมาย ฉันมักอ่านหนังสือจนจบหรือสอบใบรับรองผ่านโดยไม่ทันได้รู้ตัว ถ้ามีเรื่องวุ่นวายแล้วก็บอกฉันได้เลยนะ ฉันจะไปจัดการเอง จ้ะ ย่า ย่า ขจัดภัยร้าย ยืนให้ดีๆหน่อย เลิกวุ่นวายได้แล้วนะ ไม่ต้องไปสงสาร พวกมันต้องได้รับบทเรียนสักบ้าง
<laughs> ชิโนบุ ไปก็เถอะ
<sighs> อย่าบอกนะว่าเอาอีกแล้วนะ